กีตาร์ Fender Paisley ลายกีตาร์สุดเอกลักษณ์ มันมีที่มายังไง วันนี้เดี๋ยวผมพาไปพาไปทำความรู้จัก Fender Paisley กับ Blue Flower ต้นกำเนิดกีตาร์ลาย Psychedelic ก่อนอื่นนะครับ เรื่องราวของกีตาร์ในลวดลายแบบเนี้ยสิ่งที่มันโดดเด่นที่สุดนะนั่นก็คือเรื่องของลวดลายของกีตาร์ซึ่งต้นกำเนิดของกีตาร์ลายเนี้ยต้องย้อนกลับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นช่วงที่โลกของดนตรีนั้นถูกย้อมสีด้วยสี psychedelic สีสันฮิปปี้เพลงร็อกที่เกี่ยวข้องกับสารหลอนประสาทหรือ psychedelic ซึ่งก็เป็นยุคที่ดนตรีมีสีสันและการทดลองดนตรีที่แปลกแตกต่างมากมาย ลองยกตัวอย่างอัลบั้มของ The Beatles ในยุคนั้น หรือแม้กระทั่งเพลงของ Jimi Hendrix ถ้าคุณทางฟังทั้งอัลบั้มคุณจะเข้าใจว่าที่ผมหมายถึงมันคืออะไรในยุคนั้นเองนะครับเป็นยุคที่วงการดนตรีนั้นเปี่ยมไปด้วยสีสัน psychedelic ความหวือหวาเออความลึกซึ้ง ความอิสระความเสรีและความครีเอทีฟนี่อยู่ในจุดสูงสุดเลยทีเดียว ก็ทำให้ Fender ของยุค ซี บี เอส นั้นเห็นโอกาสที่จะทำกีตาร์ที่สะท้อนกับวัฒนธรรมนี้นะครับ นั่นก็เลยกลายเป็น Fender Paisley และ Blue Flower นะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งไอ้ลวดลายเนี้ยก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกีตาร์ Fender ลายเนี้ยมันเริ่มจะโด่งดังหรือเริ่มใช้ได้ยังไงเนี่ยเราต้องไปรู้จักกับประวัติศาสตร์ของลายเพสลีย์กันก่อนนะครับ ซึ่งลวดลายนี้ต้องย้อนกลับไปถึงยุคเปอร์เซียโบราณนะครับผม ซึ่งลายนี้จะมีชื่อว่าโบทาเจเก้นะครับ โบทาเจเก้เนี่ยเป็นลวดลายที่เขาว่ากันว่าลอกมาจากต้นไซปรัสนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของศาสนาโซโรแอสเตอร์ หรือเป็นศาสนาเปอร์เซียโบราณที่กล่าวถึงความเป็นนิรันดร์และความเป็นอมตะ
ลายหยดน้ำหรือต้นไม้ไซปรัสที่อยู่บนผ้าโบธาเนี่ยก็เป็นผ้าที่สวมอยู่ในกษัตริย์ ทั้งในตัวและมงกุฎของกษัตริย์เพื่อแสดงอำนาจ สืบทอดตั้งแต่อาณาจักรเปอร์เซียโบราณไปจนถึงแผ่นดินอิหร่านเผื่อใครไม่รู้นะครับคืออิหร่านเนี่ยก็คือดินแดนเปอร์เซียเดียวกันนี่แหละแค่เป็นการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรมไปสู่ยุคของศาสนามุสลิมและความเป็นอาหรับเข้ามาที่เชื่อมกับวัฒนธรรมเปอร์เซียโบราณยุคเก่าแก่นะครับจึงเป็นดินแดนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ถัดมาครับในศตวรรษที่ สิบห้า ผ้าโบทาเจเก้ก็เดินทางมาสู่หุบเขาแคชเมียร์ในประเทศอินเดียนะครับ ที่แห่งนี้เองเนี่ยที่ผ้าอันเรียบง่ายของเปอร์เซียได้ถูกตกแต่งอย่างสวยงามด้วยศิลปะของอินเดีย โดยความอุปถัมภ์โดยพระเจ้าอักบาราชวงศ์โมกุลนะครับ ที่นี้เองนะครับที่ผ้าอักบาเนี่ยได้เพิ่มลายดอกไม้นานาพันธุ์ของอินเดียเข้าไปในลวดลาย และทอด้วยผ้าขนแกะอย่างปราณีตซึ่งผ้าผืนหนึ่งเนี่ยใช้เวลาถักนานถึง สาม ปีเลยนะครับ มันจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่สิ่งที่ให้กันทั่วไป แต่เป็นสิ่งให้กษัตริย์ให้กัน
ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด เมื่อบริษัท Eastern India Company เริ่มส่งอิทธิพลในอินเดียผ้าคลุมไหล่ลายหยดน้ำก็ถูกนำมาสู่เกาะอังกฤษเป็นครั้งแรกในฐานะของสะสมราคาแพง เมื่อพระนางเจ้าวิกตอเรียและจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสทรงสวมใส่ผ้าคลุมไหล่นี้กระแส Paisley Mania ก็ระเบิดขึ้นทั่วทั้งยุโรปผ้าคลุมไหล่ผืนหนึ่งราคาแพงพอๆกับบ้านหลังหนึ่งในยุคนั้นเลยทีเดียวทำให้สตรีชั้นสูงต่างคลั่งไคล้และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและการมีรสนิยมที่ล้ำสมัย แหละแต่คราวนี้เองเนี่ยในศตวรรษที่ สิบเก้า เองนี่แหละครับราคาผ้าจากเอเชียกลางตะวันออกไกลนี่มันแพงมากมันเป็นของหรูหราไงครับแม้กระทั่งชาหรือน้ำตาลในยุคนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่หรูหรามากเพราะมันต้องนำเข้าจากต่างประเทศจากการล่าอาณานิคมเป็นสินค้าหรูหราฟุ่มเฟือยมันก็เลยมีเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในสกอตแลนด์ที่ชื่อว่าเมืองเพสลีย์นะฮะเริ่มทอผ้าเลียนแบบผ้าที่มีลักษณะแบบนี้เพื่อตอบสนองแฟชั่นของสตรีชั้นสูงในยุคนั้นนะครับซึ่งมันก็ได้ผลจนคนเนี่ยลืมภาพจำไปแล้วว่ามันคือผ้าอินเดียเปอร์เซียอะไรก็ว่ากันไปนะครับจนเรียกกันติดปากว่าลายเพสลีย์นะครับซึ่งไอ้ลายลักษณะนี้มันกลับมาดังอีกครั้งในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะปี หกแปด และ หกเก้า ในช่วงของ movement ของฮิปปี้เนี่ยมันยุ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากนะครับยุคชาววัยรุ่นที่รักอิสรภาพและความมึนเมานะฮะเออซึ่งในยุคนั้นนี่ก็เป็นมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นดนตรีได้มีการขับการทดลองการขับขีดจำกัดทางดนตรีไปถึงขั้นสุดและและอิทธิพลจาก psychedelic ซึ่งคือลายเพสลีย์เนี่ยมันมีลวดลายที่เหมือนกับคนที่อยู่ในอิทธิพลของ psychedelic เนี่ยมักจะเห็นเป็นภาพลักษณะนี้กันถ้าสำหรับคนที่ไม่เห็นภาพครับคือมันเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับพอจะเห็นภาพกันหรือยังครับวัฒนธรรม psychedelic มีผลมากในช่วงยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ซึ่งแน่นอนครับเหล่าชาวร็อกในยุคนั้นเนี่ยต้องอยู่กับอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับผมฟังได้จากเพลงในยุคนั้นของเขาผมแนะนำจริงๆนะ The Beatles อัลบั้มในยุคนั้นเนี่ยคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อทั้งหมดเลยแม้กระทั่งจอห์นเลนนอนเนี่ยถึงขนาดว่าไป paint รถ Rolls Royce ของตัวเองเนี่ยให้เป็นลายเพสให้เป็นลาย psychedelic ลายเพสลีย์เลยนะไม่เชื่อดูดิ และแน่นอนครับแฟชั่นเนื่องเนี่ยสิ่งนั้นเป็นแฟชั่นในยุคนั้นมากคุณจะเห็นลายในลักษณะนี้วัฒนธรรมแบบนี้มันอยู่ในทุกที่ในช่วง หกสิบ ก็ไม่แคล้วที่บริษัท Fender ที่ถูกซื้อโดย ซี บี เอส ในช่วงนั้นเนี่ยเออเห็นว่าเป็นโอกาสทางการตลาดที่ยอดเยี่ยมก็เลยต้องทำกีตาร์เข้ามาเจาะในกลุ่มตลาดนี้นะครับซึ่งก็เลยเป็นกีตาร์ Fender Paisley และ Blue Flower นะครับซึ่งมือกีตาร์ที่ทำให้กีตาร์ Paisley เนี่ยโด่งดังเนี่ยก็คือมือกีตาร์ของ Elvis Presley นะครับหรือ The King ราชา Rock and Roll ของเรานะครับซึ่งเขาคือ James Burton นะครับซึ่งเขาใช้กีตาร์ Telecaster เป็นประจำอยู่แล้วนะครับใช่เป็นมือกีตาร์เป็นมือกีตาร์ของ Elvis Presley ในช่วงหนึ่งเนี่ยเขาใช้กีตาร์ Telecaster เขาสมบุกสมบันมากจนมันเละก็คือมันเริ่มจะบุโรทั่งนั่นเองทาง Fender ก็เลยเสนอแบบว่าเอาเอาไปใช้ดูในน้องเออเนี่ยลายนี้สวยเข้ากับยุคมากเลยมันเฟี้ยวมากเจมส์ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเอลวิสจะชอบหรือเปล่าวะจะหาว่าแบบคือมันเป็นกีตาร์ที่สีสันมันแปลกประหลาดมากนะครับถึงต่อให้เป็นแฟชั่นในยุคนั้นก็ตามแต่ว่าด้วยจริตของเอลวิสเพสลีย์เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่จริตคนสไตล์นั่นไงจากเพลงของเขาและไลฟ์สไตล์เจมส์ก็เลยมีความลังเลนิดนึงก็จะคิดว่าเพสลีย์จะคิดประมาณว่า
กูถามมึงจริงๆเหอะ มึงไม่อายเขาเหรอวะ กูอายแทนมึงเลยนะเขามองกันทั้งบริษัทเลยอะ มึงแต่งตัวให้เหมือนผู้เหมือนคนหน่อยได้ป่ะ สูทเนี่ยสูทมึงเอาสูทมาใส่ซะ
นั่นแหละครับ แต่เมื่อได้ไปเล่นแล้วเนี่ย โดยเฉพาะในเวทีที่เวกัสเนี่ย เอลวิสบอกกับเจมส์ว่า เออ ดีนะ ชอบลายสวย เป็นกีตาร์ที่สวยมากเลย ก็หลังจากนั้นเขาก็ใช้ยาวเลยครับ จนเป็นภาพจำของเขา และหลายหลายคนเป็นเหมือนผมไหมตอนแรกเนี่ยผมเห็นลายเนี้ย ผมนึกว่ามันเป็นมันกำเนิดมาจากเอ่อ Brad Paisley มือกีตาร์คันทรีอะไรเงี้ย เออ ผมคิดเองคนเดียวหรือเปล่า ถ้าใครคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ และหลายคนคนสงสงสัยนะครับว่าไอ้กีตาร์เพสลีย์เนี่ยมันผลิตออกมาได้ไงด้วยวิธีการไหนนะฮะ ซึ่งวิธีการมันก็คืออย่างนี้ครับคำตอบก็คือเขาใช้วิธีการที่เรียกว่า wallpapering โดยการนำลวดลายเพสลีย์เนี่ยลวดลายเพสลีย์หรือลวดลายดอกไม้ที่พิมพ์เนี่ยครับลงบนกระดาษแผ่นฟอยล์คุณภาพสูงที่มีความบางและยืดหยุ่น มาติดกาว มาติดกาวด้านหน้าและด้านหลัง body อย่างประณีตจากนั้นเนี่ยช่างทำสีก็จะพ่นสีชมพูและสีลงบน body เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ที่ไฉไลหรือที่เรียกว่า burst effect ปิดท้ายด้วยการพ่น clear coat หนาๆเพื่อป้องกันชั้นฟอยล์จนออกมาเป็นผิวสัมผัสที่ดูมีมิติราวกับอยู่ในกระจกแก้วเลย นั่นแหละครับก็คือวิธีการผลิต แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปนะครับโดยเฉพาะในช่วงยุค แปดสิบ ที่ทาง Fender เนี่ยเข้ามาซื้อกิจการโรงงานกีตาร์ที่ญี่ปุ่นแล้วก่อตั้ง Fender Japan ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้เรามาเจาะกันประเด็นเนี้ยยาวครับสนุกแน่รอดูเลยประวัติ Fender Japan อ่ะมาต่อกันที่เรื่องของเรา เวลาล่วงเลยไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับแดนสมิธผู้บริหารของ Fender ในตอนนั้นเนี่ยต้องการจะปลุกชีพตำนานขึ้นมาอีกครั้งนะครับเออซึ่งจริงๆไอ้กีตาร์เพสลีย์เนี่ยในฐานผลิตในอเมริกาในยุค ซี บี เอส เออก็หลังจากในช่วงนั้นก็ไม่ได้มีการผลิตมากมายจนกระทั่งมามาในช่วงการผลิตของฐานผลิตการญี่ปุ่นเขากล้าที่จะลงแรงมากขึ้นเพราะด้วยค่าแรงที่มันถูกมากขึ้นของช่างญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะครับอืมเขาจึงติดต่อหานิกซูกิโมโตะนะครับสุดยอดช่างทำกีตาร์จากโรงงานฟูจิเกนผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ผมติ่งฟูจิเกนครับ ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสาม ปี เป็นทั้งสาย Research and Development แล้วก็ Custom Builder กีตาร์นะครับ Research and Development ก็คือวิจัยและพัฒนานั่นแหละ ซึ่งก็ต้องบอกตรงว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเออโรงงานผลิตกีตาร์นอกจากจะมีการผลิตแล้วเนี่ยมันมีการวิจัยและการพัฒนาด้วยเดี๋ยวจะไปฟังนวัตกรรมของโตไกและฟูจิเกนนะทีหลังซึ่งซึ่งแดนก็ถามว่าเฮ้ยถ้าคุณจะทำรุ่น reissue ที่เพื่อให้ไปโชว์งาน NAMM ที่จะถึงเนี่ยทันไหมคำตอบนิกในตอนนั้นก็บอกว่าทันนะครับโอ้ระยะเวลามันก็กระชั้นชิดมากนะฮะแต่ปัญหาคือในตอนนั้นนิกเนี่ยไม่มีกระดาษฟอยล์ลายเพสลีย์ที่เหมือนต้นฉบับเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะคือมันหายากมากพวกแม่พิมพ์พวกกระดาษฟอยล์อย่างเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสั่งมาภายในเวลาแค่ไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ยนิกก็ขับรถตระเวนไปในเมืองมัตสึโมโตะนะครับจนหยุดอยู่ที่ร้านขายของแปลกนำเข้าจากอินเดีย และนั่นเองเขาได้พบกับเสื้อเชิ้ตลายเพสลีย์สีชมพูและสีฟ้าที่มีลวดลายใกล้เคียงกับภาพในหัวเขามากที่สุดเมื่อนึกถึงกีตาร์พวกนี้เขาซื้อเสื้อเชิ้ตพวกนั้นมาตัดชิ้นส่วนออกและนำผ้าลงมาติดลง body ของ Strat แบบดิบๆเลยนะเอามาติดใน Strat สองตัวแทนการใช้ฟอยล์นิกร่วมมือกับช่างฝีมือดีผสมสีชมพูที่เขาต้องการมาเป็นกีตาร์ fabric top สองตัวแรกโลก เพื่อส่งไปเฉิดฉายในงาน NAMM Show ในปีนั้นนะผลตอบรับถล่มทลายมากจนแดนสมิธเนี่ยต้องรีบเก็บกระดาษฟอยล์แท้ที่หลงเหลืออยู่ในโกดัง Fender เพียง สอง ชุดสุดท้ายให้นิกเพื่อใช้ในการผลิตจริงนะฮะ เพราะว่าโอ้มันได้รับการตอบรับดีมากในกีตาร์ลายนี้นะครับ และหลังจากที่ทาง Fender Japan ได้แม่พิมพ์จากทางแดนนะครับ Fender Japan ก็ได้ปล่อยอสุรกายออกมา เอส ที เจ็ดสิบสอง ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า ความพิเศษของรุ่นนี้คือมันผลิตในญี่ปุ่นเท่านั้นนะ สเปคเนี่ยจัดเต็มด้วยไม้ White Ash เคลือบด้วยไนโตรเซลลูโลสที่บางและให้เสียงกังวานและปิกอัพรุ่น ยู เอส Flat Poly และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับที่มันเคลือบไนโตรเซลลูโลสใช่ไหมครับผิวที่เคลือบมันก็จะค่อยๆเหลืองขึ้นเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นสีทองที่ดูสวยงามได้เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มาก และทำให้มูลค่าของมันเนี่ยสูงขึ้นด้วย และที่สำคัญมันสวยขึ้นด้วยครับ อย่างไรก็ตามในปี แปดเจ็ด และ แปดแปด ก็มีรุ่นส่งออกเหมือนกันในชื่อ Limited Edition แต่จะแตกต่างตรงที่ใช้สเปคที่มันลดน้อยลงมาครับอาจจะเป็นสเปคที่ถูกลงมานั่นคือไม้เบรก basswood และเคลือบด้วย poly แทนนะเพื่อความทนทานต่อสภาพอากาศโลกอะไรเงี้ยอืมไนโตรเซลลูโลสเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องความทนทานเนาะไม่เหมือน poly ที่เป็นพลาสและที่สำคัญสำหรับนักสะสมมือใหม่ต้องระวังให้ดีนะครับกีตาร์รุ่น แปดสิบ จะมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนคือหัวกีตาร์ขนาดใหญ่ในสไตล์ยุค เจ็ดสิบ พร้อมพร้อมเหล็กขันคอหัวกระสุนและ plate คอสามน็อตซึ่งต่างจากรุ่น reissue ในปี สองพันสอง หรือปี สองพันแปด จะทำให้ออกมาก็จะทำออกมาเป็นสไตล์ยุค ห้าสิบ นะครับคือหัวโลโก้แบบเล็กที่เป็นแบบที่ที่ฝรั่งก็จะเรียกกันว่าโลโก้ Fender แบบสปาเกตตี้นะเออและใช้ plate คอสี่น็อตแทนนะครับเป็นลักษณะในยุคแบบ Fender Vintage นี่แหละครับตำนานลวดลายโบราณจากเปอร์เซียโบราณ สู่วัฒนธรรม psychedelic ของฮิปปี้ สู่สุดยอดตำนานกีตาร์ rock and roll ที่สวยงามและเฟี้ยวฟ้าวสำหรับสำหรับใครที่มีกีตาร์ตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะ ถ้ามันแนบรูปได้ก็โชว์หน่อยก็ดี ซึ่งผมก็อยากมีสักตัวเหมือนกันนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมติดตามดูคอมเมนต์ของทุกท่านที่ขอ ขอบคุณสำหรับข้อมูลในคอมเมนต์ในคลิปอื่นๆที่ผ่านมานะครับ และผมตามเสมอนะครับไอคลิปที่ขอกันมาเนี่ยใจเย็นรอนิดนึงนะครับผมขอโทษทีหน่อยผมช่วงนี้ผมยุ่งๆนะฮะและกำลังเก็บข้อมูลอยู่ด้วยกับคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม